สวัสดีค่ะพี่น้องแสงสว่าง เราต้องมาพบกันออนไลน์อย่างนี้นะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ระบาดหนักอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราก็จะไม่หยุดในการเดินตามพระเยซูคริสต์เจ้านะคะ แล้วก็ในการศึกษาพระคัมภีร์ชั้นรวีออนไลน์วันนี้นะคะ เนื่องจากเป็นสัปดาห์แรกนะคะ หลังจาก เทศกาลอีสเตอร์นะคะ พี่น้องลืมวันอีสเตอร์ไปหรือยังคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ตั้งแต่ Palm Sunday ศุกร์ประเสริฐ แล้วก็อีสเตอร์นะคะ เราขอบคุณพระเจ้าจริงๆเลยนะคะ ที่อย่างน้อยเราได้เฉลิมฉลองอีสเตอร์ด้วยกันก่อนที่จะต้องปิดโบสถ์นะคะ เด็กๆรวีมีโอกาสที่จะมาหาไข่วันอีสเตอร์นะคะ ได้มีบรรยากาศของความสนุกสนานความยินดี แล้วเราก็ได้ไปแจกไข่วันอีสเตอร์ให้กับพี่น้องชุมชนด้วยนะคะ เราก็ต้องปิดโบสถ์หลังจากวันอีสเตอร์เลยนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ที่ได้รุมเร้าเข้ามานะคะ แต่ยังไงก็ตามเรามาเรียนรู้พระคำของพระเจ้าด้วยกัน วันนี้ก็เลยอยากจะนำเรานะคะ ถอดบทเรียนของวันอีสเตอร์นะ จะพูดง่ายๆว่าจะเป็นควันหลงของวันอีสเตอร์ก็ได้ค่ะ อีสเตอร์มีบทเรียนมากมายนะคะ แล้ววันนี้อยากจะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับบทเรียนของวันอีสเตอร์ 4 ประการด้วยกัน นะคะ ที่เราจะเรียนรู้ก่อนที่เราจะเดินหน้าไปแล้วเราจะลืมอีสเตอร์ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากจริงๆนะคะ เมื่อเราเฉลิมฉลองวันอีสเตอร์ วันแห่งชัยชนะของพระเยซู บทเรียนประการแรกนะคะ พี่น้องตั้งใจฟังดีๆนะคะ มี 4 บทเรียนนะ ถ้า 4 บทเรียนพี่น้องฟังแล้วก็จดจำไว้จนจบนะคะ การเรียนวันนี้และสามารถที่จะ โพสต์เข้ามานะคะ ในคอมเมนต์นะคะ จะมีรางวัลนะคะ ให้กับคนที่สามารถจดจำได้ว่า 4 บทเรียนคืออะไรนะคะ ค่ะ ประการแรก การยอมไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่หมายถึงชัยชนะ เราได้เห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย ถูกทรยศ ถูกเฆี่ยนตี ถูกทรมาน เจ็บปวดมากนะคะ และพระองค์เข้าสู่เส้นทางนี้ด้วยการยอมโดยไม่ได้ขัดขืน ทั้งๆที่สิ่งเหล่านี้พระองค์ไม่จำเป็นต้องรับเลย แล้วการยอมของพระเยซูไม่ใช่ยอมเพราะว่าแพ้นะคะ หรือว่าไร้หนทางสู้ แต่นี่เป็นวิถีทางการสู้ในแบบขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือไม่ใช้การโต้ตอบ ไม่ใช้ความรุนแรงนะคะ ไม่สู้อย่างที่มนุษย์สู้ และเราก็จะเห็นว่าพระเยซูทรงเต็มไปด้วยความอดทนและยอมจำนนต่อแผนการของพระบิดานะคะ เราจะเห็นว่าพระเยซูทรงตระหนักรู้ถึงเป้าหมายของพระองค์ตลอดเวลาที่พระองค์เข้ามาในโลกนี้ พระองค์ทรงรู้ว่าพระองค์มาเพื่ออะไร และพระองค์ยอมที่จะ เดินสู่เส้นทางนั้นแม้ว่าจะต้องเจ็บปวดและทุกข์ทรมานก็ตามนะคะเพื่อให้สำเร็จตามน้ำพระทัยของพระเจ้าคือการสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนและการฟื้นขึ้นมาในวันที่3นะคะแล้วเมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายเป็นการประกาศชัยชนะของพระองค์นะคะพร้อมทั้งประกาศว่าสิ่งที่พระองค์ได้อดทนมาทั้งหมดนั้นได้ เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วเป็นภารกิจที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์เพื่อเราทุกคนก็จะได้รับของขวัญจาก องค์พระบิดาเจ้าด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นบทเรียนนี้คือพระเยซูทรงยอมนะคะแต่ไม่ใช่การพ่ายแพ้และพระองค์ทรงรู้ว่าเมื่อพระองค์ยอมแล้วจะสามารถไปถึงชัยชนะ ที่แท้จริงได้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์มีหลายตอนนะคะเป็นถ้อยคำของพระเยซูเองด้วยนะคะที่บอกเราว่าพระองค์มีชัยชนะแล้วพระองค์ตรัสไว้ก่อนที่พระองค์จะเดินสู่เส้นทางไม้กางเขนด้วยซ้ำนะคะในยอห์นบทที่16ข้อ34บอกว่าเราได้บอกเรื่องนี้แก่ท่านเพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเราในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยากแต่จงชื่นใจเถิดเพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้วพี่น้องจำแม่นๆเลยนะคะเพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้วพระเยซูเป็นผู้ตรัสคำตรัสนี้และให้เราทั้งหลายมั่นใจว่า อย่าท้อใจแต่จงชื่นใจเพราะว่าพระองค์ได้ชนะโลกแล้วยอห์นบทที่5ข้อ5ใครเล่าชนะโลกไม่ใช่คนอื่นแต่คือผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้านั่นเองนะคะถ้าหากว่าเราเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าเราคือผู้ที่ชนะโลกร่วมกับพระองค์ด้วยเช่นกันและนอกจากนั้นพระเยซูยังบอกเราด้วยนะคะว่าเรามีอำนาจเหนือผีเหนือมารซาตานที่พยายามควบคุมชีวิตเราอยู่นะคะในลูกาบทที่10ข้อ19 20บอกว่าดูเถิดเราได้ให้พวกท่านมีอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่องและมีอำนาจใหญ่ยิ่งกว่ากำลังศัตรูไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะทำอันตรายแก่ท่านได้เลยแต่ว่าอย่าเปรมปรีในสิ่งนี้คือที่พวกผีอยู่ใต้บังคับของพวกท่านแต่จงเปรมปรีเพราะชื่อของท่านจดไว้ในสวรรค์นะคะนี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คือชื่อของเราได้จดอยู่ในแผ่นดินสวรรค์และเมื่อเรายังอยู่ในโลกนี้เราก็สามารถที่จะรับฤทธิ์อำนาจของพระเจ้ามีชัยชนะเหนือมารซาตานเหนืออำนาจของผีร้ายทุกอย่างด้วยพี่น้องคะถ้าหากวันนี้พี่น้องเจอเรื่องที่ทำให้เจ็บปวดไม่ว่าร่างกายหรือจิตใจขอให้เรารู้ว่า เราไม่ได้เผชิญสิ่งนี้เพียงคนเดียวพระเยซูทรงเคยผ่านความเจ็บปวดเหล่านี้มาแล้วและขอให้เรารู้ว่าเมื่อเรายังอยู่ในเส้นทางที่จะเดินไปในน้ำพระทัยของพระเจ้าเราอาจจะต้องเจอความเจ็บปวดและเรา ยอมอดทนนะคะ พึ่งพาพระเจ้า และโดยความหวังใจว่าเราจะได้รับชัยชนะในพระองค์ด้วยนะคะ พี่น้องอย่าหันกลับไปเข้าอุโมงค์อีกนะคะ เราออกมาจากอุโมงค์แล้ว พระเยซูคริสต์ออกจากอุโมงค์แล้ว แล้วพระองค์ก็ไม่กลับไปที่อุโมงค์แล้วเช่นเดียวกัน หลายคนนะคะ ผ่านวันอีสเตอร์เฉลิมฉลองด้วยความชื่นชมยินดี แต่หลังจากนั้นเจอโควิดเจอสถานการณ์หลายอย่างใช่ไหมคะ กลับเข้าในอุโมงค์ดีกว่านะคะ กลับเข้าไปอยู่ในมุมของความมืดความท้อแท้ใจความสิ้นหวังอีกครั้งหนึ่ง อย่าให้เป็นเช่นนั้นนะคะ ขอให้เราออกจากอุโมงค์แห่งความท้อแท้ใจ วันอีสเตอร์เป็นวันที่จะประกาศว่าสิ้นสุดแล้วของ การมีชีวิตอยู่เหมือนกับคนที่ตายแล้ว แต่ให้เรามีชีวิตเหมือนกับคนที่เป็นขึ้นมาจากความตาย เฉลิมฉลองนะคะ ชัยชนะร่วมกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราด้วยกัน ประการที่2ของบทเรียนนะคะ คือการกลับใจจะทำให้เราเติบโต เปโตรเป็นหนึ่งในสาวก 12 คนของพระเยซูนะคะ ที่ออกไปประกาศข่าวประเสริฐอย่างกล้าหาญ เราเห็นว่าในพระธรรมกิจการนะคะ บันทึกเรื่องราวเปโตรออกไปประกาศคนนะคะ 3,000 คน 5,000 คน แล้วก็มีผู้ที่รับเชื่อมากมายเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เปโตรจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย เปโตรเคยผ่าน จุดที่เขาปฏิเสธองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามาแล้ว พระคัมภีร์ได้บันทึกนะคะ ช่วงเหตุการณ์ก่อนที่พระเยซูถูกตรึงกางเขน และเปโตรเป็นสาวกคนเดียวที่บอกกับพระเยซูว่าผมจะไม่ทิ้งพระองค์นะคะ แต่เมื่อพระเยซูทรงถูกจับ นอกจากสาวก 12 คนจะหนีจากพระเยซูไปแล้ว เปโตรปฏิเสธด้วยว่าเขาไม่รู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าถึง 3 ครั้ง และการปฏิเสธนี้ได้ย้ำชัดให้เห็นถึงว่าเปโตรเคยหันหลังให้กับพระองค์นะคะ ต่อมานำมาซึ่งความเสียใจอย่างมากให้กับเปโตรเองนะคะ ในสิ่งที่เขาได้ผิดพลาดอ่อนแอลงไปนะ แต่พระเยซูยังให้โอกาสเปโตร พระเยซูมาหาบรรดาสาวกนะคะ และเมื่อสาวกทั้งหมดรวมทั้งเปโตรได้ประจักษ์ถึงความจริงว่าพระอาจารย์ของเขาได้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วนะคะ ทำให้ตาใจของเขาเปิดออกนะคะ และความทุกข์ใจ ที่เขาเคยรู้สึกผิดได้กลับกลายมาสู่กระบวนการของการกลับใจใหม่ นะคะ และนำเขาไปสู่การเป็นผู้รับใช้ที่เข้มแข็งและกล้าหาญนะคะ เปโตรเป็นสาวกที่ถูกเอ่ยชื่อนะคะมาก อย่างมากเลยในพระคัมภีร์และในประวัติศาสตร์คริสตจักร การเทศนาของเขานำคนมาเชื่ออย่างมากมายได้ขยายนะคะคริสตจักรและ แผ่นดินของพระเจ้าในยุคแรกอย่างมากมายอย่างกว้างขวางนะคะเปโตรจึงกลายเป็นผู้นำความเชื่อที่ทำให้เราเห็นว่าเมื่อเราทำผิดสิ่งที่เราต้องทำคือการกลับใจใหม่นะคะขอการยกโทษจากพระเจ้าอย่ายอมให้ความรู้สึกผิดเหนี่ยวรั้งเราไว้นะคะจากการเชื่อวางใจในพระเจ้าและจากการรับใช้พระเจ้าอย่าให้สิ่งใดมาหยุดความเชื่อของเราแต่ขอให้เชื่อว่าพระเจ้ารักเราและพระเจ้าพร้อมที่จะให้อภัยพระองค์รอคอยเราเสมอแต่ ให้เราต้องทำส่วนของเราคือกลับใจนะคะมาจาก การกระทำผิดต่างๆเหล่านั้นและเราจะก้าวข้ามและเติบโตได้เพราะฉะนั้นขอพูดถึงคำว่ากลับใจใหม่ณตรงนี้นะคะการกลับใจใหม่ไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนศาสนาการกลับใจใหม่ไม่ใช่เพียงแค่บอกว่าฉันเชื่อในพระเยซูนะ พระองค์เป็นผู้ช่วยฉันพ้นบาปเท่านั้นแต่การกลับใจใหม่เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นลึกๆภายในจิตใจและเป็นการต้องการหันจากการพึ่งพาตัวเองมาพึ่งในองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่เพียงแค่การเปลี่ยนศาสนา และ การกระทำในอดีตแต่เป็นการหันหลังอย่างสิ้นเชิงนะคะในกิจการบทที่3ข้อ19ได้บันทึกไว้ว่าเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงหันกลับและตั้งใจใหม่ เพื่อพระเจ้าจะทรงลบล้างความผิดบาปของท่านเสีย เพื่อวาระพักผ่อนหย่อนใจจะได้มาจากพระพักตร์ของพระเจ้า นะคะและ ยังมีพระคัมภีร์อีกมากมายหลายตอนนะคะที่ได้พูดถึงนะ การกลับใจใหม่เป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นในชีวิตคริสเตียนของเราทั้งหลายทุกๆคนมาระโกบทที่1ข้อ15พระเยซูตรัสว่าเวลากำหนดมาถึงแล้วและแผ่นดินของพระเจ้าก็มาใกล้แล้วและจงกลับใจใหม่เชื่อในข่าวประเสริฐเถิดนะคะการกลับใจใหม่คือการตัดสินใจที่จะหันกลับจากความบาปมาสู่การหลุดพ้นในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าและยอมรับพระเยซูไม่เพียงแต่เป็นพระผู้ช่วยให้พ้นบาปแต่เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นจอมเจ้านายของชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นคือการที่เรา เปลี่ยนเลยค่ะจากการที่เราเคยมีตัวเองเป็นนายของชีวิตหรือการมีมารนะคะที่ควบคุมชีวิตเราอยู่ยอมเปลี่ยนที่จะให้พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นเจ้านายเหนือชีวิตของเรานะคะมอบชีวิตอยู่ใต้อำนาจของพระองค์และการดำเนินชีวิตในพระคำของพระองค์เอเฟซัสบทที่2ข้อ2นะคะอาจารย์เปาโลได้บันทึกไว้ว่าครั้งก่อนเมื่อท่านเคยประพฤติในการบาปนั้นตามวิถีของโลกตามเจ้าแห่งย่านอากาศคือวิญญาณที่ครอบครองอยู่ในคนทั้งหลายที่ไม่เชื่อฟังนะคะแต่ก่อนนี้เราเคยดำเนินชีวิตตามวิถีของตัวเองวิถีของโลกนะคะแต่เรากลับใจใหม่ที่จะยอมละทิ้ง นะคะวิถีทางเหล่านั้นและมอบชีวิตอยู่ในการครอบครองของพระเจ้าและ สุดท้ายคือการกลับใจใหม่เกี่ยวข้องกับการละทิ้งตัวเก่านะคะของเราตัวตนของเรานะคะให้กับพระองค์ทั้งหมดที่จะเข้ามานะคะอย่างที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวว่าเราไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่เป็นองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่มีชีวิตอยู่ในเราละทิ้งหรือปฏิเสธตัวเองและยอมแบกกางเขนติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าไปเอาชนะตัวเองนะคะและแบกกางเขนติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าไปนั้นนี่คือเคล็ดลับหรือบทเรียนประการที่2ที่เราได้เรียนรู้นะคะจากวันอีสเตอร์ก็คือ จงกลับใจใหม่นะคะเพื่อที่เราจะเติบโตขึ้นกับพระเจ้าได้ ประการที่3ค่ะ เมื่อเราสงสัยพระเจ้าเราต้องแสวงหา พระองค์มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม หลังจากที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนแล้วเหล่าสาวกก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัวนะคะสิ่งที่สาวกทำก็คือมาเก็บตัวอยู่ในห้อง ชั้นบนแล้วก็ปิดประตูนะคะแล้วเมื่อพระเยซูเสด็จมาพบพวกเขาพวกเขาก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัวแล้วก็ตกใจนะคะคิดว่าพระเยซูเป็นผีที่มาปรากฏเขาลืมไปในสิ่งที่พระเยซูได้เคยบอกกับพวกเขาแล้วว่าพระองค์จะเป็นขึ้นมาในวันที่3แต่เขาจดจ่ออยู่กับความกลัวและขาดความเชื่อไปนะคะพระเยซูรู้ดีในสิ่งนี้พระองค์จึงทรงสำแดงหลักฐานนะคะด้วยการให้พวกเขาได้เห็นที่พระหัตถ์ของพระองค์และสีข้างของพระองค์เพื่อจะเห็นบาดแผลที่พระองค์ได้รับเมื่อพระองค์ถูกตรึงและให้เห็นถึงกายใหม่ของพระองค์เพราะฉะนั้นพวกสาวกเองก็ กลับมาสู่ความชื่นชมยินดีอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือในพระคัมภีร์ได้พูดถึงสาวกคนหนึ่งที่ชื่อโทมัสนะคะโทมัสเนี่ย สงสัย และเขาขอดูรอยตะปูที่พระหัตถ์ของพระองค์ขอที่จะเอานิ้วเนี่ยแยงเข้าไปในรอยตะปูและสีข้างนั้นเหตุการณ์นี้ทำให้โทมัสได้รับฉายาว่าโทมัส ขี้สงสัยนะคะแต่แม้ว่าเขาสงสัยเขาไม่ได้หยุดในการที่จะแสวงหาคำตอบและพระเยซูทรงรู้ในจิตใจของเขาดีพระองค์จึงทรง ตอบเขาอย่างที่เขาต้องการนะคะเหตุการณ์นี้ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเมื่อเรามีความสงสัยเกิดขึ้นในชีวิตของเราซึ่งเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์วันดีได้มาเทศนานะคะบอกว่าเราติดตามพระเยซูคงจะมีคำถามมากมายไม่แพ้โยบหรือสาวกคนอื่นๆใช่ไหมคะเมื่อเราเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากนะแต่ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเรามีความสงสัยให้เราแสวงหาความจริงจากพระเจ้าอย่าหยุดความเชื่อหรืออย่าไปแสวงหาคำตอบจากที่อื่นเราต้องแสวงหาคำตอบจากพระเจ้าจากพระคริสตธรรมคัมภีร์และเมื่อพระเจ้าตอบหรือสำแดงให้กับเราให้เราพร้อมที่จะเชื่อฟัง ในสิ่งที่พระเจ้าบอกเราอย่าสงสัยนะคะแต่ให้เราหันหน้ามาหาพระเจ้าถามพระเจ้ารับ ถ้อยคำของพระองค์พระสุรเสียงของพระองค์ที่จะตรัสผ่านผู้รับใช้ของพระองค์ก็ดี พระคัมภีร์เมื่อเราเฝ้าเดี่ยวเมื่อเราฟังเทศก็ดีหรือการปรึกษานะคะพี่น้องคริสเตียนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณและการอธิษฐานอย่างจริงจังพระเจ้าจะมี การทรงนำของพระองค์ที่เราจะได้รู้คำตอบนะคะในยอห์นบทที่11ข้อ40พระเยซูตรัส กับมาธานะคะเมื่อมาธาสงสัยนะคะในเหตุการณ์ที่ ลาซารัสเนี่ยได้ตายไปแล้วแล้วก็ศพถูกฝังอยู่ในอุโมงค์พระเยซูบอกว่าให้เปิดอุโมงค์นะคะมาธาก็สงสัยนะคะว่า เปิดไปจะมีประโยชน์อะไรเพราะว่าลาซารัสตายแล้วแต่พระเยซูตอบคำพูดนี้นะคะคือเราบอกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าถ้าเจ้าเชื่อเจ้าจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะขอให้เรามีความเชื่อขอให้เราแสวงหาคำตอบจากพระเจ้าและเราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าค่ะค่ะนี่คือบทเรียนประการที่3ก็คือเมื่อเราสงสัย ให้เราแสวงหาคำตอบจากพระเจ้าและบทเรียนประการสุดท้ายประการที่4นะคะ ให้เราเป็นคนกล้าหาญ ค่ะ หลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วพี่น้องจำได้ไหมคะว่า พระศพของพระองค์ได้ถูกนำมาฝังไว้ในอุโมงค์ โดยใครคะ พวกสาวกหรือเปล่าไม่ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่สาวก11คนที่เหลืออยู่แต่เป็นโยเซฟ อาริมาธายและนิโคเดมัสนะคะนิโคเดมัสขุนนางที่เคยมาพูดคุยกับพระเยซูเขาเป็นเหมือนสาวกลับๆของพระเยซูและเขากล้าหาญที่จะไปขอพระศพ พระเยซูจากปิลาตพระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกว่าโยเซฟและนิโคเดมัส รู้สึกอย่างไรหรือคิดอย่างไร แต่สิ่งที่พวกเขาทำได้แสดงถึงความกล้าหาญเพราะว่าในเวลานั้นเราดูว่าพระเยซูเนี่ย ถูกตรึงอย่างนักโทษอย่าง ผู้ที่ต้องโทษ ฉกรรจ์นะคะถูกประหารอย่างเลวร้ายรุนแรงและน่าสมเพชและเพราะฉะนั้น มีความหมายว่าคนที่ติดตามพระเยซูอาจจะโดนเพ่งเล็งอาจจะโดนโทษด้วยเช่นกันนะคะ บรรดาสาวกก็กระจัดกระจายไปด้วยเหตุนี้แต่โยเซฟและนิโคเดมัส ไม่กลัวค่ะท่านได้กล้าที่จะไปแสดงความเชื่อของท่านว่าท่านเป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าและต้องการที่จะฝังพระศพของพระองค์ในอุโมงค์นะคะและด้วยจิตใจที่ต้องการ รักษาเกียรติให้กับพระศพของพระเยซูนะคะ ฝังพระองค์ในที่ที่เหมาะสม จึงเป็นสิ่งที่ เราทั้งหลายได้เห็นนะคะ ความกล้าหาญของทั้งสองท่าน พี่น้องหลายครั้งเราต้องยอมรับว่าสิ่งที่เราต่อสู้อาจจะไม่ใช่การต่อสู้กับ ผู้คนหรือปัญหาที่มากระทบเรา แต่เราต้องสู้กับความคิดหรือความรู้สึกของตัวเราเองว่าถ้าเราแสดงจุดยืนแสดงความเชื่อของเราออกไป เราจะได้รับการยอมรับจากผู้คนหรือเปล่า หรือเราจะถูกต่อต้าน เราจะถูกปฏิเสธหรือเปล่า แต่นี่เป็นสิ่งที่ ท้าทายเรานะคะ และพิสูจน์ จิตใจที่กล้าหาญของเราว่าเราจะยึดมั่นอยู่ในความเชื่อและมาตรฐาน ของพระเจ้า หรือเราจะ ยอมตามกระแสของโลกเพื่อเราจะได้รับการยอมรับจากมนุษย์ เปโตรกับยอห์นเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะคะ ในกิจการบทที่ 4 ข้อ 19 และ 20 ได้บันทึกคำพูดเมื่อเปโตรกับยอห์นได้เทศนาเรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เจ้านายของท่านด้วยความกล้าหาญด้วยความมั่นใจนะคะ แล้วก็ถูกพวกผู้ใหญ่ในกรุงเยรูซาเล็มไม่ว่าจะเป็นพวกธรรมาจารย์ พวกฟาริสีนะคะ พวกขุนนางต่างๆเนี่ยเชิญไปพบ แล้วก็สั่งห้ามไม่ให้เปโตรและยอห์นที่จะ พูดเรื่องของพระเยซูคริสต์อีก แต่เปโตรกับยอห์น แทนที่จะกลัวนะคะ ท่านกลับพูดว่าจำเพาะพระพักตร์พระเจ้า ข้าพเจ้าควรจะเชื่อฟังท่าน หรือควรจะเชื่อฟังพระเจ้า ขอให้ท่านทั้งหลายพิจารณาดู ซึ่งข้าพเจ้าจะไม่พูดตามที่เห็นและได้ยินนั้นก็ไม่ได้ นะคะ เมื่อองค์พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายสิ่งนี้ประจักษ์ ในจิตใจของท่าน และท่านรู้แล้วว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริง ท่านจะปิดปากเงียบในสิ่งนี้ตามคำขอเหล่านั้นไม่ได้ แต่ท่านรู้ว่าไม่ว่าจะรับผลอย่างไร ท่านจะต้องพูด ท่านจะต้องประกาศ ท่านจะต้องเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่าที่จะเชื่อฟังมนุษย์ และนี่คือความกล้าหาญที่ขอให้เราทั้งหลายทุกคนที่จะรับไว้ในการดำเนินชีวิตของเรานะคะ โดยมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นได้ถวายเกียรติ ให้กับพระเจ้า เหมือนกับโยเซฟ นิโคเดมัส เหมือนกับเปโตรและยอห์น และเหมือนกับสาวกและมิชชันนารีจำนวนมากมายที่มีความกล้าหาญในการประกาศข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าผู้เป็นขึ้นมาจากความตายของเราทั้งหลายทุกคนนะคะ แม้ว่าเราอาจจะต้องกลายเป็นคนที่ดูเหมือนแปลกๆในสายตาของมนุษย์นะคะ คงมีคนจำนวนมากที่ดูถูกดูหมิ่นเราว่าไอเราติดตามพระเยซู ไอเรา มาเชื่อพระองค์เป็นคนแปลกเป็นคนโง่นะคะแต่ให้เรายอมเป็นคนโง่ยอมเป็นคนแปลกในสายตาของมนุษย์ดีกว่าที่จะเป็นคนโง่และคนแปลกในสายตาของพระเจ้านะคะขอพระเจ้าทรงประทานความกล้าหาญที่เราจะถวายเกียรติแด่พระองค์4บทเรียนวันนี้นะคะที่เราถอดบทเรียนจากเทศกาลอีสเตอร์จากบุคคลในพระคริสตธรรมคัมภีร์และเป็นบทเรียนที่หนุนใจเราทบทวนนะคะ1คือ การยอมไม่ได้เป็นการพ่ายแพ้แต่เป็นชนะนะคะเหมือนกับที่มีหนังสือเล่มหนึ่งที่บอกว่าดูเหมือนแพ้แต่ที่แท้คือชนะนะคะชอบมากตอนนี้เวลาเราไปไหนหลายคนได้รับสิทธิ์ของเราชนะใช่ไหมคะนะสามารถได้เงินของรัฐบาลที่ไปใช้จ่ายแต่ทุกครั้งเมื่อเราเห็นคำว่าเราชนะขอให้นึกถึงนะคะพระเยซูชนะนะคะและเราทุกคนก็ชนะร่วมกับพระองค์ด้วยนะคะประการที่2การกลับใจใหม่ทำให้เราเติบโตนะคะการกลับใจใหม่เท่านั้นเราจะต้องกลับใจทุกครั้งที่เราผิดพลาดให้เรากลับใจใหม่ และเราจะเติบโตขึ้นได้และประการที่3ก็คือเมื่อเราสงสัยให้เราแสวงหาพระเจ้ามากขึ้นกว่าเดิมนะคะประการที่4ให้เราเป็นคนกล้าหาญเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า นะคะก็ขอให้เรา ต่อสู้กับสิ่งที่จะทำให้เราท้อแท้กลัวสิ้นหวังนะคะโดยเฉพาะในช่วงที่โควิดกำลังระบาดอย่างหนักนี้ จนกระทั่งเราไม่สามารถมานมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรได้แต่อย่าให้เราท้อแท้สิ้นหวังนะคะเรายังคงนมัสการพระเจ้าออนไลน์ติดสนิทกับพระเจ้า เชื่อมต่อกับพี่น้องคริสเตียนด้วยกันนะคะโดยกลุ่มสามัคคีธรรมออนไลน์ต่างๆนะคะทักทายกันห่วงใยกันหนุนใจกันโทรศัพท์ถึงกันอธิษฐานเผื่อกันนะคะและโดยความหวังว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้แล้วเราจะได้กลับมานมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรมาเรียนรวีมาสามัคคีธรรมด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะขอพระเจ้าอวยพรนะคะให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรงอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนด้วยบทเรียน4ประการจากเทศกาลอีสเตอร์จากบุคคลต่างๆจากเหล่าสาวกที่เขาแม้อาจจะเคยอ่อนแอแต่เขาก็ได้ รับ การช่วยเหลือรับกำลังจากพระเจ้าที่จะเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งและเรารู้ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นขึ้นมาจากความตายและเป็นความหวังของเราและเราทั้งหลายทุกคนก็จะร่วมในชัยชนะและศักดิ์ศรีนิรันดร์กับพระองค์ด้วยเช่นกันขอพระเจ้าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคน จดจำบทเรียนเหล่านี้ไว้ในชีวิตเสมอไม่ว่าเผชิญเหตุการณ์ใดๆจะเข้มแข็งจะยึดมั่นอยู่ในพระสัญญาของพระองค์และให้ โอกาสคือชีวิตลมหายใจที่ข้าพระองค์มีอยู่นั้นจะถวายเกียรติแด่พระองค์เสมอ ด้วยการประกาศและเป็นพยานเพื่อพระนามของพระองค์ อย่าให้โควิดก็ตามหรือปัญหาวิกฤตใดๆก็ตามทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอ่อนกำลังลง และกลับไปอยู่ในอุโมงค์แต่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายออกจากอุโมงค์นั้นประกาศชัยชนะแห่งการเป็นขึ้นมาจากความตาย ขอพระเจ้าเมตตาและอวยพร ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อมั่นเข้มแข็งและถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยเถิด ขอการเสริมกำลังที่มาจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆคน ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ และพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์ 9 โมงก่อนการนมัสการพระเจ้าเรามา ฟังพระคำของพระเจ้ากันก่อนนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ